อ่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาอะไรพวกนี้ใครที่มีปัญหาพวกฉาก jump scare พวกการใช้แสงใช้เสียงพวกเนี้ยปิดไปก่อนนะโอเคถ้าใครไม่มีปัญหาไปต่อ Day 5 ฮ่า easy นะบอกเลยระดับ FallDy ไม่มีแตก แตกยากมาก อยากโดนเฟดดี้หลอกจังเลยครับโอ้ยเอาว่ะเอาว่ะท้าทายท้าทาย สบาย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 ทุกคนสบาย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  โย่ แม่งมาไวมากทุกคนแม่งมาไวมากเลยเปิดแป๊บเดียวแม่งมาละ มาละหนึ่ง โอเคโอเคโอเคมาละหนึ่งมาละหนึ่งมาละหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งสวัสดีอัลฟาสวัสดีชัชวันครับ โอ้โหยังไม่ตีหนึ่งเลยมึงนี่ คิดถึงกันมากขนาดนี้เลยเหรอวะถามจริง ทุกคนดูดิดูดิโอ้โห เกิน โอ้เกินเกินเกินใช่มันแบบ เฮ้ย มาละพี่หมีเราใกล้แล้วทุกคนพี่หมีเราใกล้ละ ใจเย็นนิดนึงใจเย็นนิดนึงยังไม่ต้องใจร้อนยังไม่ใจร้อนนิดนึงนิดนึงนิดนึงโอ้ทนอีกนิดนึงอีกตีหนึ่งละโอเค ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอเค โอเคโอเคโอเคทุกอย่างยังปกติทุกอย่างยังปกติทุกคน ยังใจดีอยู่เอ้ยไม่ใช่ยังดียังใจนิ่งอยู่นิ่งอยู่โอเคนะ โอเคนะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคฟ็อกซี่เตรียมตัวละฟ็อกซี่เตรียมตัวละชิก้าไม่มาชิกกี้ชิก้าชิโก้โอโอโอลาล่าโอลาล่า มาละยัง น่ากลัวจริงๆทุกคนมันน่ากลัว โอเค โอเคโอเคโอเคใจเย็นก่อนทุกคนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเราน่าจะโดนแซนด์วิชเร็วๆนี้ครับเพราะงั้นต้องระวังนิดนึง โอเคโอเคยังอยู่ที่เดิมทุกตัวยังอยู่ที่เดิมเดี๋ยวรอแบตลดอีกสัก 1% ก่อน อู้ โอเคกูแตกละทุกคนกูแตกละ โอเคทุกคนนะ <laughs> กูแตกละ โอเคไอ้เชี่ยมันมาไวมากเลยอ่ะโอเคเราแตกละเราแตกละอันนี้คือจบละอันนี้คือจบละเรียบร้อยไป <laughs> ไม่นับไม่นับไม่นับเกมไวไม่นับทุกคนเกมไวไม่นับ เกมไวไม่นับ เชี่ยมันโกงไปอ่ะทุกคนว่าไหมมันโกงไปเนาะเดี๋ยวรอแบตลดสัก 1% ก่อนค่อยขยับ โอ้โห แต่ดูบ่อยๆก็หายกว่าคืออย่างน้อยเราก็รู้ตัวทุกคนอย่างน้อยเราก็รู้ตัว แต่มันยากจริงนะมันยากจริงมันยากจริงมันยากจริง ยังไม่ใกล้ยังไม่ใกล้ยังไม่ใกล้ เฟดดี้ยังไม่มาเลยอ่ะ โอ้ไม่กล้าลบหลู่เลยไม่กล้าลบหลู่ท่านหุ่นเลยท่านหุ่นเลยมันแบบน่ากลัวมาก โอ้วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะเล่นเกมนี้แล้วล่ะ มาละน้องหมีมาใกล้ละทุกคนน้องหมีใกล้ละน้องหมีใกล้ละขอบคุณพรชัยสำหรับการกด follow นะครับ โอเคน้องหมีมาละ ไม่เห็นน้องเป็ดอ่ะทุกคนเราไม่เห็นน้องเป็ดอ่ะ โอเคไปละ โอเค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  ใจเย็นนิดนึงครับใจเย็นนิดนึงใจเย็นนิดนึงเราเล่นได้เราเล่นได้ รอบนี้เราไม่ท้าทายรอบนี้เราบูชาแล้วกันนะบูชา โอมพี่หมีพี่หมีพี่เป็ดที่ใจดีโอมพี่น้องหมาพี่จิ้งจอกผู้ใจดีได้โปรดอย่าทำอะไรน้องเหมียวเลยนะครับ นะถือว่าสงสารน้องเหมียวละกันโอเคไหมเนาะ น้องเหมียวเนี่ยน่ารักน่ารักน่ารักใจดีน่ารัก นะโอเคนะโอเคนะ ตอนนี้สงบสุขดีตอนนี้สงบสุขดีดีแล้วดีแล้วดีแล้วปล่อยกูไปนะปล่อยกูไปเอาเป็นไก่แล้วเอาพี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่ที่ใจดีพี่ไก่ที่ใจดี มันไม่มาเลยทุกคนแต่ดีแล้วล่ะแต่ดีแล้วล่ะอย่ามาเลยอย่ามาเลยแยกกันอยู่ดีแล้วครับแยกกันอยู่ดีแล้วนะ ต่างคนต่างอยู่เขาเรียกต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างอยู่ ขออีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งขอโอ๊ยตกใจ <laughs> โอเคมีคนมาทางซ้ายเช็คขวาอ่อนโอเคโอเคโอเค <laughs> ไอ้ตกใจ <laughs> มือลั่นไปโดนกล้องตกใจเฉย ไม่นะ โอเคใกล้ละ โอ้มันไวมากเลยอ่ะทุกคนดูดิแม่งแป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียวขยับแล้วอ่ะโอ้โหเวอร์มาก โอ้โหเวอร์มากอ่ะ สกิดแม่งแป๊บเดียวขยับเลย แล้วมันถอยเร็วมากเลยนะมันไม่เดินอ่ะนี่มันเรียกวิ่งแล้วอ่ะไอ้ใช่ไม่ได้เรียกวิ่งอันนี้เรียก warp แล้วล่ะ แม่ง warp แล้วล่ะ โอ้โหแม่งมาละ พี่หมีกูมาละพี่หมีกูมาแต่ไกลเลย <laughs> พี่หมีกูนี่มาจากดาวอังคาร เดี๋ยวรอแบตรถอีกสักนิดหน่อยอีกสักนิดสักหน่อยสักนิดสักหน่อย แม่งน่ากลัวมากทุกคนแม่งน่ากลัวมาก โอเคโอเคโอเคสวัสดีฟิลสวัสดีฟิล โอเคโอเคทันรอบนี้ทันรอบนี้ทันได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหมันยากจริงยากจริง ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอเคใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนทุกคน โอเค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  โอ้มันไม่ยอมขยับด้วยทุกคนมันสูบแบตเรามากเลย ยังอยู่ยังอยู่ พี่หมียังอยู่พี่หมียังอยู่ โอ้โหกูว่าแล้วกูไม่รู้มีเซนส์อะไร <laughs> ไม่รู้ว่ามีเซนส์อะไรนะรู้สึกว่าแม่งมาแม่งก็มาจริง โอเคโอเคโอเคใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ตื่นเต้นจัง โอเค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 ตีสามแล้วทุกคนตีสามละตีสามละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเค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 โอ้ว่าแล้วว่าแล้ว เตรียมมันเตรียมมาละฟ็อกซี่เตรียมมาละ โอเค ยังอยู่อ่ะ โอ้ย กดดันมากทุกคนกดดันมาก โอเคโอ้ ตึงจัดจัดตึงจัดจัด โอ้โหตึงจัดจัด ตื่นเต้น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  แบตเหลือน้อยมากแบตเหลือน้อยมาก แย่ละ เป็ดยังอยู่โอเคโอเคโอเค เฮ้ยว่าแล้วดีนะเช็คก่อน ปิดก่อนเลยแล้วกัน แม่งไงเฟดดี้มาตรงนี้ทีไรเราแตกทุกทีอ่ะ ผมแตกทุกทีที่เฟดดี้มาตรงนี้อ่ะผมปิดเผื่อไว้เลยแล้วกัน เดี๋ยวรอให้เฟดดี้ไปก่อนค่อยว่ากัน โอเคไปแล้วครับ โอเคใจเย็นนิดนึงใจเย็นนิดนึง โอ้ยากจริง 10% กับ1ชั่วโมงอ่ะ ไอ้เหี้ยยากจัง ยากจริงยากจริง ฟ็อกซี่มันก็จ่อนะ มันก็จ่อไม่ยอมมาสักทีฟ็อกซี่อ่ะ ไม่น่ารอดว่ะ ยัง ไม่นะ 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 แม่โอ้ โอ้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 
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
อ่า ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ